ถ้าเหลวไปมันก็จะไหลบางที อาจจะปล่อยให้มันไหลลงไปบ้างก็ได้ อ่าลองลอง
สวัสดีครับรายการใต้สันติสุขในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับพามาดูการทำการเกษตรของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสะปอมนะครับที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับนักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดครับและที่สำคัญครับเด็กนักเรียนเหล่านี้สามารถที่จะนำความรู้ไปต่อยอดสู่ครัวเรือนที่บ้านของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับส่วนเรื่องราวจะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นเราไปติดตามได้จากรายการใต้สันติสุขในวันนี้ครับ
เริ่มจากผมได้รับมอบหมายจากผู้บริหารโรงเรียนครับให้รับผิดชอบ กิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนแล้วก็โครงการการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการขับเคลื่อนในสถานศึกษา ซึ่งเดิมนั้นผม จบปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษนะครับแต่จำเป็นต้องมาสอนวิชาเกษตรเนื่องจากไม่ไม่มีครูผู้สอนที่โรงเรียนที่จบเอกด้านนี้มานะครับแต่จากการที่เราได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองนะครับเริ่มจากใจเรารักเราชอบนะครับเนื่องจาก พ่อแม่ ก็อดีตเป็นเกษตรกรนะครับ ก็เลย มีความศรัทธา รักอาชีพด้านนี้นะครับ จะเป็นการทำลักษณะของคู่ขนานก็คือจะเน้นที่โรงเรียนเป็นหลักนะครับแล้วก็ในบางกิจกรรมนั้นจำเป็นต้องหาข้อมูลก็เลยมีการทดลองทำที่บ้านนะครับเมื่อสำเร็จแล้วก็ไปขยายที่โรงเรียนแล้วก็ขยายให้กับชุมชนพื้นที่ด้วยครับ
ในวันนี้เองก็มีกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนบ้านสะปอมนำโดยคุณครูดำนะครับก็ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับเด็กนักเรียนสร้างความตระหนักคิดถึงการทำการเกษตรของชุมชนและที่สำคัญครับเด็กนักเรียนสามารถที่จะนำไปต่อยอดสู่ครัวเรือนของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับ
ทั้งที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะครับ ในในชั่วโมงเรียนวิชาเกษตรนะครับผมก็จะพาสมาชิกยุวะนะครับมาเรียนรู้ที่บ้านมาศึกษามา ปฏิบัติจริงที่เขาเรียกว่า active learning นะครับเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์พืชการปลูก พืชต่างๆนะครับ ซึ่งเขาได้นำความรู้เหล่านี้ไป ร่วมกับ พ่อแม่ผู้ปกครองสมาชิกในครอบครัว ก็มีการปลูกพืชผสมผสานนะครับ ทำให้เขามีรายได้เพิ่มเติม นะครับเป็นการลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้ในครัวเรือนครับ จากนั้นเอาสีเหลืองขอบเลย จากขอบ
ทางสำนักงานเกษตรเนี่ยกับคุณครูนะคะก็ได้มีการวางแผนร่วมกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะในการเข้าไปทำความเข้าใจนะคะแล้วก็วางแผนกับโรงเรียนเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมดำเนินในเรื่องของกิจกรรม ยุวเกษตรกรในโรงเรียนนะคะเป้าหมายนะคะเพื่อที่ต้องการให้โรงเรียนนะคะได้มีความรู้แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปให้กับเด็กได้มีการปลูกผักในโรงเรียนนะคะแล้วก็จากนั้นได้ขยายผลไปสู่ที่บ้านโดยการเริ่มต้นเรียนรู้จากเด็กซึ่งอนาคตของเด็กต่อไปข้างหน้าเนี่ยเด็กจะได้ไม่มีความรู้ทางด้านเกษตรตอนนี้ก็เลยทางกรมก็เลยเห็นความสำคัญที่ว่า ทำยังไงให้เด็กมีความรู้ด้านการเกษตรและก็สามารถผลิตนะคะแล้วก็ไปต่อยอดให้กับ ที่บ้านนะคะเพื่อที่จะได้เรียนรู้ในด้านการเกษตรต่อไปนะคะ
ก็รู้สึกว่ายินดีที่ได้ทำประโยชน์ให้กับ เด็กแล้วก็เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับให้เขารักอาชีพเกษตรเพราะว่า อาชีพเกษตร มันอยู่คู่คนไทยมาตั้งแต่ นานมาแล้วแล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้พระราชทานแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อให้ ประชาชนชาวไทยเนี่ยน้อมนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับก็มีหลายชุมชนนะครับที่เข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็ ไปทำในชุมชนของเขาเองนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้นำชุมชนเช่นผู้ใหญ่บ้านเป็นต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เห็นผลชัดเจนก็คือจะมีกลุ่มของผู้ใหญ่วิเชียรปลื้มสำราญซึ่งอยู่ที่ บ้านท่าพลุตำบลเจเหนะครับ ก็ก็นำแนวคิดที่ ผมได้ทำที่ที่บ้านแล้วก็ไป ทำตอนนี้ก็ มีผลผลิตออกมาแล้วครับ
เดิมทีที่ได้เจอครูดำ ผมไปหาครูดำอยู่สองปีกว่าจะมา ทำการเกษตร เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ผมได้ไปทำศูนย์เรียนรู้โดยเอา เอาความรู้จากครูดำ หนึ่งเกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้ ปลอดสารพิษ เป้าหมายที่สำคัญคือตอนนี้คือ ชาวบ้าน ต้องการ มีศูนย์เรียนรู้ในการปลูกผักปลอดสารพิษจากที่เราเนี่ย ไม่กล้าที่จะทำแต่มาเจอครูดำเนี่ยครูดำ ได้บอกคำแนะนำแล้วก็ทีนี้เราทำไป ได้ขายไปชุดนึงแล้ว โดยครูดำก็แนะนำมาในเมื่อเราปลูกผักในแปลงแบบนี้เราต้องเอาผักที่ว่ามีราคาสูง อย่างเช่นขึ้นช่ายผักชีต้นหอมถ้าเราไปปลูกผักกาดนี่ กำไรมันน้อยใช้เวลาก็สี่ห้าวันมานั้น ขึ้นฉ่ายนี่แปลงของผมยาวห้าเมตรกว้างเมตรยี่สิบสองถาดเนี่ย แปลงนั้นผมขายได้เก้าร้อย นั่นคือแปลงเดียวก็ผมว่าโอ้ ไอ้ ลด ต้นทุนเยอะกับปลูกในดิน แล้วการดูแลก็ง่าย แต่สำคัญคือเราต้องมาดูเรื่องไอ้นั้นอย่างเดียว ไอ้กลางมุ้งแบบนี้นะมันมีอีกนะ ไอ้ประเภทแมลงเนี่ยพวกนี้จะดันไปทางดินก็มีผมเคยเจอต้องมาดูทุกวันตอนเช้าต้องดู ต้องมีความขยัน ครูดำเนี่ยเป็นคนที่ให้คำแนะนำทุกอย่างคือทุกวันต้องมาดู อย่างเช่นหอยนี่ เพราะ อุปสรรคเยอะตอนนี้แก้ไขกันครูดำก็แลกเปลี่ยนกับผมว่าเออถ้าเจอแบบนี้ทำยังไงก็เราต่างกันต่างคนต่างเจอทดลองกันทุกอย่างแต่ผลสุดท้ายก็สู่ความสำเร็จ ครับขอบคุณครับ
เป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการวิสาหกิจสถานศึกษานะครับ ซึ่งโครงการวิสาหกิจสถานศึกษาเนี่ยโรงเรียนบ้านสะปอมได้รับงบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปีห้าเก้านะครับ จะมีกิจกรรม ทำชุดโต๊ะเฟอร์นิเจอร์งานปูนนะครับติดกระเบื้องเคลือบอันนั้นทำอยู่ที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ การปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับส่วนการทำชุดโต๊ะเฟอร์นิเจอร์งานศิลป์อันนี้เขาเรียกเฟอร์นิเจอร์งานศิลป์เป็นกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ทีนี้นักเรียน สองคนนี้จะเป็นศิษย์เก่านะครับคนหนึ่งอยู่ชั้นม มห้าอีกคนหนึ่งอยู่มสามซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านสะปอมแล้วก็เขาเคยทำนะเขาเคยทำเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นการทำกระถางต้นไม้ลายศิลป์นะครับคือถ้าเราหงายขึ้นจะเป็นกระถางต้นไม้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาเออเราจะมีวิธีการอย่างไรจึงจะ เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็เป็นการสร้างงานให้กับเด็กเยาวชนในพื้นที่ด้วยนะครับก็คิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาในช่วงปิดเทอมเรียกสองคนเนี่ยบอกว่าเออมาทำงานมาฝึกงานจะได้มีเงินไปใช้ในการ ศึกษาต่อในใช้ในครัวเรือนของเขาด้วยครับ
ทำตรงนี้มานานแล้วยังครับ
ก็ตั้งแต่จบป หก ก็สนุกอยู่ครับ
สนุกครับ
สนุกยังไงเอ่ย
สนุกที่ได้เล่นสี
ได้ความรู้ก็ได้นำกลับไปทำที่บ้าน สามารถสร้างประโยชน์ให้กับผม ใช้ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้ครับ
ก็ขอขอบคุณครูที่
มีงานให้ผมทำครับ
สามารถให้พวกผมมีรายได้เสริม นอกจากเรียนครับ
ขอบคุณที่ครูชวนพวกผมมาทำงาน ให้ผมได้ได้รายได้เสริมครับ
ครับผมในในในฐานะของผู้บริหารโรงเรียนนะครับก็ ภูมิใจนะครับแล้วก็ ยินดีด้วยกับครูดำเรานะครับเพราะว่าท่านเป็นเป็นบุคลากรที่สำคัญของในโรงเรียน เพราะว่าท่านอยู่ที่โรงเรียนก็นานนะครับ สอนตั้งแต่พ่อแม่ไปจนถึงตอนนี้ก็ถึงหลานแล้วมั้ง ทีนี้นอกจากท่านสอนหนังสือแล้วท่านก็มีความรู้แล้วก็และท่านก็ชอบ ในเรื่องของการการใช้ชีวิตในเรื่องของการเกษตร ซึ่งในโรงเรียนท่านก็ได้สอนนักเรียนให้รู้จัก การใช้ชีวิตแบบพอเพียง หรือการฝึกให้นักเรียนได้ ทำกิจกรรมในเรื่องของเกษตร นะเช่นโครงการอาหารกลางวันการเลี้ยงปลาการเลี้ยงไก่การปลูกผักอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการส่งเสริม กิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึก ฝึกทำมาหาอาชีพที่มีอยู่ในท้องถิ่นเป็นการฝึกนิสัยให้นักเรียนรู้จักการใช้ชีวิต อยู่อย่างแบบพอเพียง นอกจากนั้นท่านก็ยัง เผยแพร่วิชาชีพที่ท่านถนัดนะ เรื่องของการเกษตรเนี่ยเผยแพร่ให้กับ ชุมชนด้วยผู้ปกครองกลุ่มแม่บ้าน ที่อยู่ในชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนท่านก็สนับสนุนและก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับผมในฐานะที่ เป็นผู้บริหารก็ดีใจตรงนี้นะครับเพราะว่าชุมชนก็รัก นะครับ ครูสมศักดิ์เป็นอย่างดีนะครับ ผมได้เห็นผลงานของครูสมศักดิ์และก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ยินดีที่จะสนับสนุนทุกๆสิ่ง ที่เราพอจะหางบประมาณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มาส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่ครูสมศักดิ์เขาได้วางแผนแล้วก็ทำ โครงงานอะไรต่างๆในโรงเรียน ครั้งนี้ก็เพื่อให้นักเรียนบรรลุ วัตถุประสงค์ที่เราได้กำหนดไว้ก็คือว่าให้นักเรียนนั้น ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนั่นเองครับ
ที่บ้านนี้ จะเน้นในเรื่องของการเกษตรคือการปลูกพืชนะครับทั้งพืชผักสวนครัวนะครับพืชสมุนไพร ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็จะมี กิจกรรมปศุสัตว์นะครับเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยลานนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งจะปลูก ไม้ยืนต้นประเภทมะพร้าวแล้วก็จะมีบ่อปลานะครับ นะครับมีบ่อปลาขนาดยี่สิบคูณสามสิบเมตรนะครับก็เลี้ยงปลากินพืชซึ่งปลาเหล่านี้ เมื่อได้อายุก็จะจับมาแปรรูปนะครับเป็นปลาส้มบ้างปลาดุกร้าบ้างนะครับเพื่อสร้างมูลค่าให้ผลผลิตนะครับจำหน่ายให้กับชุมชน ภาคภูมิใจเนาะยินดีที่เราทำที่ทำไปไม่ได้หวังหวังรางวัลนะครับ แต่ หวังที่จะ ให้เกิดขึ้นกับ ศิษย์นะครับโดยเฉพาะศิษย์ซึ่งเราสอนเข้ามานะครับผมอยู่โรงเรียนมัสปอมยี่สิบสี่ปีนะครับไม่คิดจะย้ายไปไหนเราก็คิดว่าจะเกษียณที่นั่นแล้วก็จะสร้างนะสร้าง เด็กเยาวชนของโรงเรียนแล้วก็ของชุมชนใกล้เคียงให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อไปครับ ส่วนหนึ่งที่ที่ ค่อนข้างจะภาคภูมิใจคือแทนที่เขาจะไปไปมั่วสุมในเรื่องของยาเสพติดอะไรต่างๆเลยนะครับเขาก็หันมาทำอาชีพสุจริตนะครับซึ่งถือ เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ซึ่งสองคนเนี่ยนะครับสองคนเนี่ยผมว่าเขาสามารถประกอบอาชีพอิสระได้นะครับถึงแม้ว่ากำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยมนะครับแต่ความสามารถของเขาเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วทางศูนย์พิกุลทองก็ได้ได้เชิญสองคนนี้นะครับไป รับจ้างทำแปลงแปลงเกษตรนะครับทำโรงเรือนโดยใช้หลักการของงานปูนนะครับเชิงศิลปะนิดหนึ่งทำให้เขามีรายได้ตลอดพ่อแม่ก็ภาคภูมิใจครับ ที่โรงเรียนจะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังเขตพื้นที่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ได้รับการติดต่อจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบนะครับที่บาเจาะคือถ้าเปิดเรียนเมื่อไหร่เขาก็จะผู้บริหารก็จะนำนักเรียนนะครับมามาฝึกนะครับมาฝึกงานประเภทนี้นะครับแล้วก็ไปทำที่โรงเรียน แล้วก็ ทาง เขตพื้นที่นะครับก็จะมาทำข้อมูลด้วยครับ ก็มีหลายโรงที่เขาสนใจนะครับที่จะมาเรียนรู้นะครับแม้แต่โรงเรียนใกล้เคียงนะครับเช่นโรงเรียนบ้านไพรวันซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณสามกิโลเมตรนะครับเมื่อวานก็ได้ ประสานมาที่ผมว่าให้ไปไปช่วยเป็นที่ปรึกษาในการปลูกผักของโรงเรียนให้เขาด้วยครับโรงเรียนบ้านไพรวันนะครับซึ่งซึ่งอยู่ใน ศูนย์เครือข่ายไพรวันนะครับแล้วก็มีโรงเรียนบ้านโคกยามูก็อยู่ในศูนย์เครือข่ายไพรวันอยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านสปอบนะครับผมก็ไปไปช่วยนะครับไปช่วยโดยพาสมาชิกยุวะนะครับ ไปถ่ายทอดให้กับ นักเรียนของโรงเรียนบ้านโคกยามูนะครับปีที่แล้วในเรื่องของการปลูกผัก ยกแคร่ปลูกผักไฮโดรโปนิกครับ ครับผมก็อยากจะฝากให้กับ น้องๆนะครับเด็กๆเยาวชนนะครับรวมทั้ง ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับซึ่งอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับอยากให้จะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาประยุกต์ใช้เพราะว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับ ผมคิดว่า มหาศาลนะครับถ้าเราน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วเนี่ยชีวิตใน ในการดำรงชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะไม่จะไม่ลำบากเลยนะครับ จะอยู่ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างไรขึ้นมาอย่างเช่นช่วงโควิดนะครับ ถ้าเราปลูกผักกินเองปลูกในกระถางปลูกในภาชนะปลูก เล็กๆน้อยๆนะครับปลูกทุกอย่างที่เราสามารถกินได้โดยไม่ต้องไปพึ่งพาตลาดนะเพราะว่าเป็นการดีเพราะว่า ทุกคนนะครับ ในครัวเรือนของตนเองต้องมีพื้นที่อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องปลูกมากครับ ปลูกพอกินนะครับส่วนของผมเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ปลูกก็คือ จะบริโภคในครัวเรือนนะครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ขายบ้างนะครับ ก็อยากฝากนะอยากฝากว่า อย่าขี้เกียจเนาะอย่าขี้เกียจ เป็นคนขยันนะครับ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้ศึกษาหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ยี่สิบสามข้อนั้นครับลองเลือกมานะครับผมจะประทับใจข้อยี่สิบสามนะครับรู้รักสามัคคี นะครับรู้หมายถึงว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้ต้องหาความรู้นะครับทั้ง จากเอกสารตำราต่างๆจากผู้รู้จากภูมิปัญญาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รักที่จะทำนะรักที่จะทำหน้าที่นั้นรักที่จะทำงานนั้นนะครับเป็นการระเบิดออกมาจากข้างในนะครับแล้วก็สามัคคีนะครับแนวคิดผมที่ว่า สามัคคีก็คือ ผมจะคิดเสมอว่า เราจะทำงานเพียงลำพังคนเดียวจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับจะต้องมีเครือข่ายนะครับต้องมีหน่วยงานราชการมี ภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมนะครับงานจึงจะประสบผลสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากนะครับอยากให้ ทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสก็ศึกษาหลักการทรงงานยี่สิบสามข้อนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับ ขอบคุณครับ
งานยุวเกษตรกรก็เป็นส่วนหนึ่งของงานส่งเสริมการเกษตรที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะคะที่เข้าไปสอนแนะให้กับน้องๆเยาวชนยุวเกษตรกรที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะคะมีทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียนแต่ของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยน้องๆเยาวชนเหล่านี้ก็จะเป็นยุวะในในโรงเรียนเชื่อทั้งหมดนะคะโดยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้ากลุ่มนะคะ เราพัฒนาคนอยู่ตรงนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กว่าคนเศษที่เป็นเยาวชนที่เราไปพัฒนาให้เกิดการเรียนรู้ทักษะทางด้านการเกษตรนะคะเรียนรู้ให้เขาเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง แล้วก็จะทำในสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ให้เป็นวันที่ดีที่สุดของนักเรียนเป็นการปรับเปลี่ยนให้เขามีใจรักในอาชีพการเกษตรการเกษตรเป็นอย่างไรเป็นปลูกฝังให้เขาว่าต่อยอดการเกษตรเป็นอย่างไรก็จะมีทั้งเยาวชนในโรงเรียนประถมศึกษามัธยมศึกษาแล้วก็ระดับอุดมศึกษาคือมหาวิทยาลัยของเราก็มีทุกระดับนะคะในมหาวิทยาลัยก็จะเป็นการต่อยอดให้ไปสู่ทายาทการเกษตรออกมาเนี่ยเหมือนกับเราฝึกให้เขาเรียนรู้ในการเป็นอาชีพการเกษตรได้เลยนะคะในส่วนนี้นอกจากเราไปฝึกคนเหล่านี้แล้วเนี่ยในโรงเรียนหรือในกลุ่มยุวะที่เราไปทำเนี่ยก็ต้องมีที่ปรึกษายุวะเพื่อที่จะให้ เป็นผู้ประสานงานเป็นผู้ร่วมวางแผนกับกลุ่มยุวะ เป็นผู้รับการช่วยเหลือแก้ไขอุปสรรคต่างๆที่ให้กลุ่มยุวะเนี่ยเดินไปสู่บรรลุความสำเร็จของกลุ่มนะคะ ในส่วนของยุวเกษตรกรหนึ่งร้อยสิบห้ากลุ่มก็จะมีที่ปรึกษาอยู่หนึ่งร้อยสิบห้าคนทีนี้แต่ละปีเราก็มีการสอนแนะมีการประกวดมีการสิ่งเหล่านี้เพื่อจะให้กำลังใจทั้งกลุ่มทั้งโรงเรียนและก็ทั้งครูที่ปรึกษาด้วย ในส่วนของที่ปรึกษายุวเกษตรกร ของ วันนี้ที่นำให้รู้จักคือครูดำที่เราเรียกครูดำนะคะครูดำก็เป็นครูคนหนึ่งที่ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจที่มุ่งมั่นที่จะสอนให้ลูกหลานหรือว่าให้ลูกโรงเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ในด้านของอาชีพทั้งทางอาชีพการเกษตรการแปรรูปการถนอมอาหารตลอดจนฝึกหัตถกรรมต่างๆในโรงเรียนอีกด้วยนะคะ ส่วนส่วนตัวครูดำเองเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นขยันและอุตสาหะมาก เราประสานอะไรเข้าไปเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือกับเราอย่างมากทุกครั้งจนจนนะถึงปัจจุบันนี้ ทั้งเรากับโรงเรียนมีความผูกพันกันมากพอสมควรในส่วนตัวครูดำเราส่งให้ครูดำประกวด กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นที่ปรึกษายุวเกษตรกรดีเด่นปรากฏว่า เราได้รับรางวัลตลอด ระยะสามปีติดต่อกัน สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ครูดำเป็นที่หนึ่งมาตลอดค่ะจนได้เข้ารับรางวัลกับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทุกปีในงานวันลงกองนะคะหลังจากนั้นเราก็ส่งไประดับเขตระดับประเทศล่าสุดนะคะปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ครูดำได้รับรางวัลถึงระดับประเทศค่ะ แต่ยังไม่เป็นที่หนึ่งของประเทศนะคะก็ยังไม่ละพยายามยังไม่ย่อท้อ ยังไม่น้อยเนื้อต่ำใจปีหกสามครูดำก็ส่งตัวเองเข้าประกวดอีกโดยมีพวกเราเนี่ยค่ะเป็นคนชักจูงชี้นำเข้าไปเป็นทางเข้าไปว่าถ้าเรายังไม่เป็นหนึ่งเรายังไม่ละความพยายามก็ปีหกสามเราอีกครั้งหนึ่งที่เราส่งครูดำเข้าประกวดนะคะเราคิดว่า ครูดำจะต้องเป็นหนึ่งของประเทศให้ได้นะคะอันนี้ก็ต้องต้อง อุตสาหะมุมานะทำกันต่อไปในการรังสรรค์สร้างสรรค์ผลงานให้กับทั้งโรงเรียนทั้งครูแล้วก็ทั้งเยาวชนแล้วก็ชุมชนด้วยค่ะ ตั้งแต่เราทำงานด้านส่งเสริมการเกษตรมานะคะ สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานอำเภอมีนอกจากมีเจ้าหน้าที่ที่เก่งแล้วนะคะเรายังมีเครือข่ายทั้งครูทั้งเกษตรกรทั้งผู้นำทั้งอาสาสมัครต่างๆเนี่ยเป็นที่หนึ่งของประเทศที่สองประเทศมาโดยตลอดแล้วก็ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจที่สุดสำหรับบุคคลเหล่านี้นอกจากเป็นคนต้นแบบให้กับเราแล้วนะคะยังเป็นแบบอย่างที่จะไปสอนแนะเป็นบุคคลต้นแบบเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่จะมาเรียนรู้กับคนต้นแบบเหล่านี้เพื่อจะไปร่วมกันพัฒนาพื้นที่จังหวัดนราธิวาสร่วมไปกับเราด้วยอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ ถือว่าภูมิใจมากๆค่ะ
ความดีออกไปมันก็จะไหลบางที อาจจะปล่อยให้มันไหลลงไปบ้างก็ได้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเราครับในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับก็ยังมีเรื่องราวดีๆให้เราได้เห็นได้ชมกันนะครับของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ตรงนี้ที่สามารถทำการเกษตรและสามารถสร้างงานสร้างรายได้ห่างไกลจากยาเสพติดหรืออบายมุขต่างๆทั้งปวงนะครับและที่สำคัญครับเด็กๆเหล่านี้สามารถที่จะแบ่งเบาภาระของครอบครัวในครัวเรือนของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับส่วนครั้งต่อไปครับรายการใต้สันติสุขจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในรายการแล้วละครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ